เมื่อโลกหมุนวนคนหมุนไวน้องนะในชีวิต เมื่อมาคิดแล้วอนาถ ที่เราด้อยในวาสนา โดยโรคร้ายมันมาจับกับมารดา ให้ลูกอย่ามานั่งเฝ้า แสนเศร้าใจ จะเสี่ยงโชคให้โลกรู้ ว่าเราสู้ไปเพื่อแม่ จะเสี่ยงโชคให้โลกรู้ว่าเราสู้ไปเพื่อแม่ ไม่ยอมแพ้แก่ชะตา ถึงแม้นชีวาเราสละ หากปล่อยไว้เช่นนี้แม่มีแต่อันตราย จะพากายไปเสี่ยงโชค เพื่อต่อสู้โรคที่แม่มี นี่เด่นน้องรัก ครับพี่ เธอดูอาการของแม่เราสิ วันนี้แม่นอนแน่นิ่งตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว แม่จำใครไม่ได้เลย วันนี้แม่จำใครไม่ได้หรือครับพี่ ก็ใช่สิ แม่จำใครไม่ค่อยจะได้วันนี้ นี่แม่เราหมอบอกว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้ว พี่ก็พยายามหาหมอดีๆรักษาอาการของแม่ แต่ด้วยฐานะที่เรายากจนนะพี่ เราไม่มีเงินที่จะพาแม่ไปหาหมอ หายาดีๆให้แม่เราได้หายจากโรคนี้ได้อะพี่ แต่พี่จะต้องพยายามสิเด่น แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามา แม่เป็นผู้มีพระคุณแก่เรา ก็นั่นดิครับ นี่แม่จำใครไม่ได้เลยวันนี้ ก็แม่จำใครไม่ได้เลยอะ พี่เรียกแม่ดูสิครับ แม่ได้ยินเราสองคนคุยกันไหมไม่รู้อะ แม่ครับแม่ แม่ได้ยินพวกเราสองคนคุยกันไหมครับ แม่ครับแม่ แม่ครับได้ยินไหมแม่ แม่ผมเด่นนะแม่นะ แม่ครับผมแดนครับ แม่ได้ยินพวกเราสองคนไหมอะ แม่ครับ แม่ครับ โอ้ พรือหน่อยเปียก สงสัยหัวเทียนบอด สงสัยหัวเทียนบอดนั่นนะ ปั้นกันไม่บาย แกทำนุ้ยเด้ พันพรือ ว่าแกทำนุ้ยเด้ ไหนทำนุ้ยพรือ เฮ้ มึงเชื่อกูนะพูนแก้ว คนแก่ๆ พอได้ใกล้สักนิดแล้วก็โขลกไงพวกความสงสาร บีบหมูกินนานซอบนี่แหละที่เปรต แต่แหลงปี้ๆ ว่าแกไม่บาย หายแกไม่ใช่ไข้แต่ไรแล้วนี่ โครงนี่ นี่กูไม่ได้แหลงคอย กูแหลงย่ากู ใครย่ามึง อ๋อ ย่ากูขี้บ่นให้เหลือย่าไม่พูดดู ย่าสูพอค่ำคืนตึง อ้าย กูนอนไม่หลับคืนนี้นะ ลมแปลนปลื้อเว้ หายนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดคราง หายนอนไม่หลับ แต่ไซที่นอนไม่หลับ แล้วมันหลับตายโหงกับกลางวันนอนค่ำ ย่ามึงไม่แหลงเรื่องเปื้อนกระจัดฝาฟ้าเล่นแขก แล้วขี้บ่นให้เหลือย่าไม่พูด ขี้บ่นย่ามึง อ้ายกูอยากตาย อยู่ก็ไม่ใช่ลูกหลานมันสนใจ กูอยากตาย อยู่ก็ไม่เคยมันนึกให้กูกินเลย เดือน 10 ก็มันไม่ซื้อปองซื้อลามาให้กูกิน ลูกหลานไม่สนใจ กูอยากตาย ลูกหลานคนไหนทำให้กูตายได้กูให้ปอง ย่า หัวค่ำบ่นอยากตาย พอกลางดึกไฟติดหิ้งครูหมอแล่นเร็วกว่ากูแล้ว ย่ามึง ว่าเห็นบ่นอยากตายไซไม่นอนให้ไฟครอบ อ้ายกูนอน ย่าสู แล้วถึงไปไหนจะแล้วเปียกย่ามึง ตายโหงจะแล้ว ไหนตายพรือเปียกย่ามึง พลัดไดเลื่อนตาย ย่ามึงพลัดไดเลื่อนในห้างตาย หมอนล่อไปบ่ได้ เห็นมึงว่าย่าพลัดไดเลื่อนแล้วไหนพลัดไดเลื่อนไหน พลัดไดเลื่อนในที่นี้เรือนเราเด้ แล้วไหนบ้านสูไดเลื่อนไหนเปียก ถ้าบ้านสูเสาไม้หมากฟากไม้ไผ่หลังคามุงจาก แต่ไหนพลัดไดเลื่อนพรือ พลัดไดเลื่อนคือกูลักยกหัวไดไปทางอื่นนี่ หัน ถึงแกย่างตีนไม่ถูกขั้นไดก็พลวมพ้นล่างเนี่ย กูแล่นมาทันพอดี ว่าย่าพลัดได ย่าพลัดได กูยกหัวย่าตั้งในตักกู เห็นแกทำปากมุบมิบ มุบมิบ มุบมิบ กูโยนเข้าลอยตาย ไซที่ได้ทำกับย่าพันนั้น กูรู้พูนแก้วทำปากมุบมิบมันแช่งกูในใจเลยเด็เปรต ปี้เลย มึงอย่าไปถือน้องแดน น้องเด่น ผมไม่ถือหรอกครับพี่พูนแก้ว ขอบคุณพี่ทั้งสองนะครับ ที่มาเยี่ยมอาการของแม่วันนี้ นี่พี่ก็พอรู้นะ ปั้นก็จำใครไม่ค่อยได้ วันนี้ก็แขกมาสองคนน้องเปียก มากับน้องแดน น้องเด่น ถือว่าน้องสองคนเป็นลูกกตัญญู กตัญญูไงพี่ ไม่กตัญญูพรือแล ตั้งแม่ล้มไข้ล้มป่วย น้องสองคนไม่ทำงานทำการ ดูแลแม่ เช็ดขี้สีเยี่ยวให้แม่ นี่แหละนี่เป็นลูกที่มีความกตัญญู เหมือนที่เพลงนั้นว่าไหมเนี่ยเปียก เพลงไร เวลาวันแม่ไม่ได้ก็ร้องเพลงค่าน้ำนม เพลงไร เพลงค่าน้ำนม ไหนก็ร้องพรือเพลงค่าน้ำนม ไอ้ที่ก็ว่า แม่ นี่มีบุญคุณอันเหนือหลวง แม่ ว่าห่วงแต่ลูกก็ยังนั่นเปล แม่ เราก็โกละเก กล่อมลูกน้อยนั่นเปล ไม่ห่างกันเอ ไปจนไกล ไปจนไกล เย็ดแม่มรู้เพลงเปรตเลยนะ เป็นรถเป็นไรเก้ไปตรงเดินไม่ตรงจักล้อหนึ่ง ถ้ากูร้องไม่ถูกกูเพลงนี้กว่าเพื่อน แต่แม่นี่เป็นผู้ที่มีพระคุณ ไหนแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณพรือ โอ้ นี่มึงเฒ่าปนนี้ไม่รู้ทีไอ้เปียกว่าแม่เป็นผู้ที่มีพระคุณพรือ แม่เป็นผู้เกิดผู้ให้กำเนิด แม่อุ้มท้องเราไอ้เปียก แล้วไม่มีพระคุณพรือ เออ นี่แม่อุ้มท้องถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณ เออ ตั้ง 9 เดือน 10 เดือนแล้วแกไม่มีบุญคุณพรือแต่อุ้มท้องเรามา แกที่คิดเดือนเท่าไรบอก โอ้ เย็ดแม่มึงไอ้กาเจ้าปุ้งเลยเปียก โอ้ ไม่ต้องมาลำเลิก ไม่ต้องทวงบุญคุณ แกที่คิดเดือนเท่าไรบอกมาเลย เลยเด็กเปรต ทำไมเขาพูดเช่นนั้น น้องอย่าถือไอ้เปียกฟรีไปเลย แม่อุ้มท้องเราเปียก 9 เดือน 10 เดือน หนักตั้งโล 2 โล แต่แม่ทนทุกข์ทรมานอุ้มท้องแล้วแกไม่มีพระคุณพรือ แม่เอ้ย อุ้มท้องกู 9 เดือน 10 เดือน หนักโล 2 โล ทำมาทวงบุญคุณ แล้วไซ เห็นที่พ่อหนัก 60 เคตั้งปีไรไม่แหลง อ้าว โอ้ เลยแต่มันเปรต ก็แม่มีน้ำนมให้เรากิน ที่พ่อยำเท่ อ้าว อุบาทว์เนี่ยไอ้เปรตนั่น ไอ้เปรตนะ ไอ้เปรตพ่อนะ ดึกอีตายโหงแล้วมาบอกกู เอ๊ะ มึงกินทั้งคืนแล้ว เรียกแต่กูกินมั่งแล้ว อุบาทว์เนี่ยไอ้เปรต ไอ้เปรตน้อย ไอ้เปรตพ่อ แล้วแต่มันเปรต ทำไมกูบ้าอย่างนั้น กาดวุ่นนี่ตาย นี่มึงแหลงไปนี่เท่าลูกอกตัญญูแล้วเปียก เราครั้งหนึ่งของลูกผู้ชายต้องบวชทดแทนบุญคุณแม่ที่แม่สาเกิดเรามา แม่นั่นแหละสมควรบวชทดแทนบุญคุณกู แล้วไหนแม่บวชทดแทนบุญคุณมึงพรือ กูถามทีพูนแก้ว ว่าวันที่แกเกิดกู ถ้ากูไม่ออกมาจากท้องแล้วแกไม่ตายอยู่ ถ้ากูอยู่นั้น กูใหญ่อยู่นั้น แล้วแม่ไม่ท้องแตกตายอยู่วะ มึงอยู่ทำไรในท้องแม่ เรียนหนังสือกูละ มึงนี่เปียกเรียนหนังสือในท้องแม่ เออ แล้วมึงได้ดาษสมุดไหน ดาษสมุดกาเอในท้องแม่ แล้วมึงได้ปากกาไหน เบอร์พ่อส่งให้ทุกคืน ค่อยแหลงแหละเปียก กูแก่เกลียดกันแล้วเหลา พ่อพี่เปียกส่งปากกามาให้อะพี่ นั่นแหละน้อง ปากกาอะไรอะ ปากกาลูกลื่น ว่าค่อยแหลงได้เปียก <laughs> ลางทีพ่อกูขี้ลึงกันเลยพูนแก้ว ลึงพรือ เวลาแกที่ส่งปากกาให้กู ไซ บางทีแกยื่นมาแล้ว พอกูที่จับ ลุบลบ เอ้ ว่าล้อล้อลุบลุบตั้งคืน ว่าค่อยแหลง คืนนั้นแกเข้าใจผิดนะ ว่าแกว่ากูเขียนหนังสือผิด ทำไมพี่เปียก ว่าพ่อแกส่งลิปควิกมาให้มึงว่าแตกขาวทั้งหัว เฮ้ ค่อยแหลงแล้วได้เปียก ชาติเปรตครัน เบลออีตายนี่ เบลอไอ้ซุปเปอร์เปียกนี่ ทำไมขาดทุนนี่ตาย หันมาวันเย็นหมาสมพันธุ์ข้างโรงกองดีๆ ไม่รู้ไซได้มาไปตีตัวผู้แกตาย แล้วไปตีมันทำไม เกลียดเย็ดแม่มโบ้กูไอ้ตัวนั้น หมาตัวผู้ เออ โบ้พรือ อันแลหน้ากูน่ะเดาโชว์เนี่ย ว่าไม่ปากโบ อีปากดำนั่นตาย กูเอาได้ก่อนมันแล้วแหละเด็กเปรต กับหมาเนี่ยมันอาฆาตคนแต่มันปี มึงเอาไปไหน เอาสมลูกกูแหละ แล้วกันนั่นแหละโปมันสมแล้ว ได้ลูกก็ค่อยเอาไปเลี้ยง คร้านเลี้ยงลูกเพื่อนกูก็ไม่สมเองมาเลี้ยง เออ เอาเถอะ แหม บ้าเรื่อยเปรตนี่ไม่พูด อันวันก่อนไปหาปลากัดสองคน อบต. โจกไอ้เปียก ทำไมอะ ไปหาปลากัดสองคน อบต. โจก ทากขบไข่ตัวแดงแปรบ ไอ้เปียกไม่ยอมปลด แล้วทำไมไม่ปลด ไซไม่ปลด ไอ้เปียกว่าทากขบไข่ ขี้คร้านช่วยมันนี่ ไซ ไข่กูใหญ่หวาทากกะลุยขบไม่น่าทากกะแล้ว กูเพิ่งได้รู้ว่าไข่ก็ไว้ขบกับทาก มึงนี่ไปเรื่อง อ๋อ หนุกที่โยไปที่มัน อันวันก่อนไปสองคนโกดมกู ไปทำไรโกดมแกพาเมียไปหาเห็ดแกเลย ไปหาเห็ด เออ เห็ดมันออกข้างบ้าน เห็ดไหรเปียก เห็ดกะละปลวก เห็ดกะละปลวก ว่าพอตาเห็ดแล้วก็เถียงกัน มึงว่าไม่ใช่พักได้กิน นั่น เออ เมียโยนในคลองพ้นหว่าง โกดม เออ ที่มันเปีย ที่มันนี่ผัวครัวก็อย่านั่งหัวนั่งอยู่ลืมๆ ไปนั่น ซอยนี่ตี 10 เหลือแล้ว ยับหน่วยขึ้นแล้วนี่ เรื่องว่าค่อยกินต่อเช้า ไม่เอาไม่พูด กินคืนนี้ เออ นี่ก็ขอบพระคุณนะ หน้าแม่ค้าก็พาหนมพาไรมาฝากบนโรงหนังแล้ว หัน เออ ที่มาเนี่ย ต่อเดี๋ยว อบต. ผาดอย่าแขบหลบนะ ไปทำไร ไปซีซ่าต่อเดี๋ยว ไปไหนพี่เปียก ไปซีซ่า ซ่ามึง อบต. ผาดแกไม่ไปซีซ่า แกไปโรงแรมเพชรด้วย โรงแรมเพชรนั้นไม่ไปแล้ว อบต. ผาด เออ คร้านแล้ว ซอย 500 มึงคิดแล เสียแหละประตู 500 เออ ใส่หน่อยไม่รู้ปันปลูที่ มึงว่าเก็บประตู 500 แล้ว เก็บ 500 เข้าไปถึง เหตุผม 20 นาทีไม่เสร็จ ผลักออกทันที มึงแหละ อันหลาบแล้วกูโรงแรมเพชรเปรตนั้น รู้จักทั้งเพและทีมงาน อ๋อ ทีมงานเรารู้จักเพ อันเลย มึงแลผู้ใหญ่เขียวหลบแล้วไม่เริ่มเลย ไม่ทีไม่หลบที อ๋อ ผู้ใหญ่เขียวนี่น่ารัก เป็นผู้ใหญ่ที่ติดดินนั่น มึงรู้พรือเปียกว่าผู้ใหญ่เขียวติดดิน ว่าสู้ดุดรากยางพลัดในเทือกลูลาหมดนี่ ติดดินนี่คืออ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่พลัดในเทือกแหละติดดิน แต่รู้จักทั้งเพแล้วกูเล่นมากี่ปีแล้วโลแกนี้ อันนี่ปีหน้าไม่รู้ก็รับกี่คืนแล้ว โอ้ นั่น สามคืนนู่นปีหน้า 180,000 กะรัดมึงเลย กว่าหน้าได้แสนสาหัสแล้วมึงอะ หรอย บายใจมึงเลยมาเล่นหนังที่นี่ เรื่องอื่นไม่รู้พูนแก้ว ได้ของชำร่วยทุกปีกู ไอ้หรอยปึ้งมากจังเสียมึงวะ ปึ้ง ใช้มือควักมันแล้ว ชาติหรอยกว่าเปียก เปียกมันรู้จักคนมากน้อง โอ้ พี่เปียกนี่เหรอ คนนัก อันพอเห็นสาวๆ เต็มก็จะเดินผ่านอยู่หน้าโรงหนังเลยวันเย็น ไซก็เห็นหน้ากูในงาน ก็กรี๊ดกันทั้งงานหมด เขาว่าพรือก็ อุ๊ย ตายแล้ว คืนนี้พี่มอสดารามาด้วย เขาแลหน้ามึงเป็นไอ้มอสดารา สาวๆ กรูมาขอลายเซ็นกูมึงวะ ขนาดแม่จินยังขอลายเซ็นด้วย ขอลายเซ็นมึงนี่ กูเซ็นให้มึงวะ ก็อ้วนทั้งศาลเจ้าหมด ไหนมึงสะกดให้พี่หลวงฟังดิ คำว่ามอสมึงเขียนว่าพรือ คำว่ามอส หอหีบ มอม้า ออ่าง ยอยักษ์ มอส หอหีบ มอม้า ออ่าง ยอยักษ์ มอส โอ้ อันเบอร์ม้อยแล้วเว้ยเปียก โอ้ ม้อยเนอะ ว่าใจก็อ้ว แล้ว อะไรอะ พี่มอสออกพี่ม้อย <laughs> อยู่แต่ไอ้เปียกเปียกบายใจ เอ้ย ใครอะ ไอ้เปียกเราเรื่องบาร์สุดยอด อายิโนะโมะโต๊ะแล้ว นี่พร้าวกลางรุ้ง กองขึ้นขำเสตน ขึ้นกินอ่อน ขึ้นกินแก่ กินจิ้นเบ้ง หน่วยเล็กๆ กินไม่ได้ เปียกปลิดตุ่ม ไม่ใช่ปลิดตุ่ม กูปลิดไว้บ่ม ไว้บ่ม แล้วกูปลักปลัดยวกซะได้บ่มพร้าวไปเถอะ อยู่แต่เขาเปียก ยายเปียกเหลาสุดยอดเลย ทำไมกองนิลซื้อแอปเปิ้ลสีเขียวมาให้ 3 โล ทำไมเขาไม่ยอมกิน ใช่ไอ้เปียก อย่าว่าไม่สุกที แกพาไปบ่มก่อน อยู่ 7 วันมากินเปรตเลย เน่าเปรตๆ แล้ว เบลอทั้งโบ เบลอทั้งวงศ์ตระกูล แล้วบ้าตายโหง หันมาวันเย็นเจ็บพุงเยี่ยว แวะเยี่ยวกลางถนน เยี่ยวเสร็จว่ายหลักกิโล โก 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 ไม่รู้ไปว่ายไซ ทำไมพี่เปียก บอกเจ็บพุงเยี่ยวอะกู ทีนี้เจ็บพุงเยี่ยว ถึงกูแวะถึงกลางทางกูเยี่ยว พอเยี่ยวเสร็จว่าตายแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาฝังพ่อหลวงไว้นี่ ขอโทษพ่อหลวง ผมเยี่ยวใส่เติ้นแล้ว แล้วก็เขียนว่าพรือ พระแสง 155 ไซ กูคิดว่าพระชื่อแสงตายก็ว่างั้น อะไร อำเภอพระแสง 100 เหลือโลต่อถึง เบลอเปรตละเบลอบาเปรตนี่บาท ขาดทุนเหลือเปียกไหม ขาดทุนนี่ตาย ขาดทุนเหลือเปียกไหม นี่แฟนๆ ขอเพลงมาแล้ว เปียกร้องให้ฟังสักเพลง ให้น้าปั้นแกได้ฟังกัน สักหนึ่งผลงานเพลงนะ นายหนังสั่งแฟน ตามคำเรียกร้อง เสียงปรบมือดังๆ สักครั้งครับ เอาร้องเพลงเปียก เดี๋ยว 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 ก่อนที่ร้องเพลงไปหาไมโครโฟนก่อน หาไมค์ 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 ไปเอาไมค์ใคร ยืมไมค์ อบต. ผาด ได้แค่นักพูดอยู่ <laughs> ไมค์ อบต. ผาด เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแป๊บเดียวมา แป๊บเดียวมา โอ้ อะไรพี่ ไมค์ อบต. ผาดเติบพอดีเอ้ย ไอ้ยา ไมค์ อบต. ผาดหัวแดงแผลบเลย พูนแก้ว ไซ หน้าว่าวันนี้ไม่อาบน้ำที ไมค์ อบต. ผาด ไซ ยับจ้องจ้องแล้วเนี่ย แหลงก็แหลงอย่าเก๊กเก๊กแหม่ม แหลงได้ด้วย กูดลิ้นนะว่าไมค์ อบต. ผาด เอ้า นักดนตรีขึ้นที นายหนังสั่งแฟนครับ เอ้า หนัง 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 เอาเวียนสักทีก่อน ไอ้รุดส่งไงกันนี่ เอาเลย ร้อง เดี๋ยว ความอยู่วังเวง ฟังเสียงเพลงของพี่ชาวนา เสียงหวานสะท้านอุรา พี่ชาวนาบนโรงหนังลุง คีย์บอร์ดประสานกล่อมชาวบ้านทุ่งนาผาสูง ปักษ์ใต้ไม่ใช่เมืองกรุง คนดูหนังลุงยุคนี้มากมาย เมื่อมีแฟนจากต่างแดนมาได้รับฟัง ฝากเสียงสำเนียงนายหนัง ด้วยใจบานให้ฟังสบาย ช่วยอนุรักษ์รักษาอย่าให้สูญไป เพื่อเด็กรุ่นหลังฟังใจ เขาจะได้รู้จักหนังลุง ปักษ์ใต้บ้านเราที่ใครเขาเรียกเมืองสะตอ ฝากศิลปินนี่น้อง ใครจะขอช่วยกันผดุง หนุ่มสาววัยหวานคนปักษ์ใต้อย่าลืมหนังลุง โลโซนิโครเมืองกรุง อย่าไปวนให้งมงาย กราบขอบพระคุณ ที่การุณช่วยเสริมพลัง แม่หม้ายพลุกพล่านกันจัง ถามว่านายหนังมีแฟนแล้วไหม อยู่หล่อพูนฮี บอกไม่มี ขี้ฮกเกินไป เศษเสี้ยวหนึ่งของหัวใจ ขอมอบให้แฟนๆ หนังลุง
ได้ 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 ได้
แหลงได้เว้ย ปักษ์ใต้บ้านเราที่ใครเขาเรียกเมืองสะตอ ฝากศิลปินนี่น้อง ใครจะขอช่วยกันผดุง หนุ่มสาววัยหวานคนปักษ์ใต้อย่าลืมหนังลุง โลโซนิโครเมืองกรุง อย่าไปวนให้งมงาย กราบขอบพระคุณ ที่การุณช่วยเสริมพลัง แม่หม้ายพลุกพล่านกันจัง ถามว่านายหนังมีแฟนแล้วไหม อยู่หล่อพูนฮี บอกไม่มี ขี้ฮกเกินไป เศษเสี้ยวหนึ่งของหัวใจ ขอมอบให้แฟนๆ หนังลุง
โอ้ ดังๆ ดีเว้ย